ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
บริษัทสายบุญของพี่น้องชาวสกลนครและทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวสกลนคร ที่จะได้มีโอกาสมาพัฒนาวัดป่าวิริยพล ของท่านพระครู ท่านเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติธรรมกรรมฐานและสร้างพัฒนาวัดในจังหวัดสกลนครหลายแห่ง วันนี้เราจะมาวัดเพื่อทำการลาดแอสฟัลติกคอนกรีตให้ท่านรอบพระอุโบสถหลังนี้ประมาณกี่ตารางเมตร
สองพัน ตารางเมตร
สองพัน ตารางเมตร สองพัน ตารางเมตร สองพัน ตารางเมตร คิดเฉลี่ยแล้วประมาณตาราง
หกแสนกว่า
เป็นเงินประมาณหกแสนกว่าบาท ตอนนี้ยังไม่มีสักบาทเลย ผมคนแรกครับ หนึ่งพัน บาทครับ ขอให้บุญนี้ตกใส่ผมทุกอย่างเลย ที่ท่านพระครูทำมา <laughs> อนุโมทนาบุญร่วมกัน เราจะมาสร้างวัดให้เป็นวัดที่สวยงาม น่าศรัทธาเคารพเลื่อมใส เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งจังหวัดสกลนครนี่ต้องมาอยู่ที่นี่ ขอให้เรามาร่วมใจกัน คนละหนึ่งตารางเมตรก็พอ หรือไม่มีก็ตามศรัทธานะครับ อนุโมทนาบุญล่วงหน้าครับ สาธุ
ท้าวไซ ท้าวไซคำเลาะหน้าตาอ้ออ้อจะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ